สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม ro Twilight นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ สิบหก แล้วนะครับ อ่ะทางร้านจูบิโกช็อปนะครับให้ในส่วนของโค้ดมาแจกนะครับสำหรับผู้เล่น ro Twilight ทั้งหมด สิบ ท่านนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเติมเงิน ro Twilight นะครับก็ติดต่อได้นะครับผมในเรื่องของราคาก็มีตามนี้เลย ในส่วนของตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมโค้ดให้ดูครับว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็แลกครับ แล้วก็เอาโค้ดที่เขาให้มานะครับกรอกเข้าไป แลกรางวัลปั๊บ มันจะเข้าในส่วนของจดหมายนะครับ ปุ๊บ นะครับ จะได้ของตามนี้เลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ สำหรับคนที่เติมไปแล้วนะครับ ก็จะเติมไม่ได้อีกนะครับสำหรับหนึ่ง Account ต่อหนึ่งโค้ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปนะครับ ในวันที่ สิบหก นะครับ ก็จะไม่มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาในส่วนของตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันที่ดีมากนะครับ แต่ว่าในเรื่องของชาร์ตอันดับก็ยังต้องแข่งขันกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะมีในส่วนของชาร์ตอันดับเบบี้ครับ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ไม่ดองในเรื่องของของอัพไปด้วยนะครับ <laughs> แต่ก็ต้องอย่างว่านะครับ เราไม่รู้กิจล่วงหน้าเนาะ ถ้ารู้กิจล่วงหน้าเราก็ดองไง แต่พอเราไม่รู้ว่าเราจะดองได้อย่างไรล่ะครับ ใช่ไหมครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ quest ประจำวันที่ให้คุณได้ทำกันนะครับผม ทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รับเหรียญตัวนี้มาก่อน เหรียญอันนี้จะเอาไว้หมุนในตู้ของกาชาอันนี้ครับ ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าดวงคุณได้ก็ซัดแน่นอนนะครับ ตรงนี้เพื่อเอาเบบี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าดวงไม่ดีก็ กดกดเล่นไปก็ได้ครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันสะสมได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เพราะผมก็ไม่กล้า confirm นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นกิจนี้มาก่อน ก็เห็นพร้อมกันกับเพื่อนๆนี่แหละครับ เติมเงินครั้งแรกนะครับ ก็เติมเงินเท่าไหร่ก็ได้ตอนนี้ราคาของเพชรชมพูนะครับ อ่า และในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นเติมสะสมนะครับ สะสมวันละ สองหมื่น อุ๊ย ไม่ ไม่ สองหมื่น แล้ววันนี้วันละ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เพชรชมพูนี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ตีกลมๆก็ เนี่ย สิบแพ็คอะครับเพื่อนๆ สิบแพ็คอะครับ เกินด้วยครับ ถือว่าหลายตังค์อยู่ นะครับ ทำไมหลังๆเกมเอาเยอะนะเนี่ย วันละ ห้าหมื่น ผมว่าค่อนข้างไอ้นี่เลยนะ ห้าหมื่น เพชรชมพูเนี่ย ตึงเลยอะ แต่โอ้ย อ๋อ ไม่ใช่วันละ ห้าหมื่น มันกิจกรรมสามวัน โอ้โอเค เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นกิจสามวันเงี้ย เรายังพอแบบ เฮ้ย หายใจหายคอได้หน่อยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูตรงนี้กันบ้าง มันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะว่า ตู้ต่อไปเนี่ยจะเป็นชิกิงามินะ เออ เพราะว่าอันดับมันมีเบบีมา เบบี้มา แล้วก็มีชิกิงามิมาทำแปะอะไรนะครับ ไม่แน่ว่าตู้หน้าอาจจะเป็นชิกิงามิก็ได้ <laughs> ระวังไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ดองของไว้ ก็ลองดองๆไว้หน่อยก็ได้ ถ้าเกิดไม่ได้รีบร้อนในการดันด่านอะไรนะครับ โอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า แพ็คลดราคานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้รู้ว่า เอ้ย อันนี้ผม อันนี้ผมซื้อนะ ผมซื้อหมดเลยอันเนี้ยนะครับ ผมมีเพชรฟ้า ผมซื้อนี่หมดเลย ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีอะไรให้เราซื้อบ้าง จริงๆไอ้กิ่งพวกเนี้ย ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ อยู่ที่ความชอบ ถ้าคุณต้องการแบบรีบอสเร็วๆ คุณก็ซื้อ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการที่จะรีบอสเร็วขนาดนั้น ไม่ต้องซื้อครับ ในส่วนของแพ็คพวกเนี้ย คุณต้องไปชั่งน้ำหนักกับราคาลดประจำประจำวันของมันก่อน ไอกาชาซัมมิตเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับ อ่าต้องรออีกสองวันถึงจะรู้ว่าลดราคามาเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ มันจะต้องมาซื้อตรงนี้ครับ เพื่อสะสมไว้เปิดสำหรับคนที่ต้องการเปิดกาชาตรงนี้นะ อ่า ถ้าเกิดมันถูกกว่าคุณก็ซื้อได้ แต่ถ้าเกิดมันแพงกว่าคุณก็ไม่ต้องซื้อ แค่นั้นเองครับ ในส่วนตรงนี้ เอาต่อมาจะเป็นในส่วนของการแลก เอาหมวกอันนี้มาแลกนะครับ หมวกคำสั่งรัฐ หมวกคำสั่งรัฐจะมีในส่วนของ อะไรที่น่าสนใจบ้าง จะมีหนังสืออันนี้น่าสนใจนะครับ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไร อืม คอร์สถ้าเกิดไม่มีก็แลกๆเปิดไปก่อนได้ครับ แต่แต่โดยโดยส่วนรวมแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะ อืม เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ อ่าโอเคหมดแล้วหน้านี้ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการดันพลังของเบบี้กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมซื้อนี่มาถูกไหมนะครับ ผมจะขอแนะนำว่าเราจะอัพกันแบบนี้นะครับ เราจะไม่อัพอันนี้นะ ถามว่าเอ้ยพี่ทำไมเราถึงยังจะไม่อัพอันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขออธิบายก่อนครับว่าถ้าเกิดคุณอัพอันเนี้ยมันหมายความว่าไง มันหมายความว่าคุณจะต้องใช้อันนี้เยอะเห็นไหมครับ ห้าพัน เลยนะ แต่ตัวตัวละครผู้ชาย อุ้ยเดี๋ยวนี้ใช้ หมื่นแปดพัน อ่าถ้าใช้ หมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยคุณสามารถไปอัพผู้หญิงได้นะ ถ้าเกิดคุณมีเอาไปเลเวลสี่ก่อนนะครับ สมมติว่าตอนนี้พลังผมเท่าไหร่ อืม สองแสนแปด อ่ะ สองแสนแปด นะ คุณ คุณจำตัวเลขไว้นะครับ คุณจำตัวเลขไว้นะ เราอัพ ผม ผมไม่ค่อยชอบระบบตรงนี้นะ ตรงที่ว่า เนี่ย ต้องกดหยุดเองอะครับเพื่อนๆ ปึ๊บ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 อะนะครับ ปึ๊บปึ๊บอะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ปั๊บ อัพเป็นเลเวลสี่ อ่ะ พอก่อน ไปดูใหม่ อ่ะ เห็นไหม เพิ่มมาประมาณ สองหมื่น นะครับ อ่ะ ไปต่อ สองหมื่น กว่า สองหมื่น กว่าใช่ไหม อันนี้ก็เลเวลสี่เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เลเวลสี่ ปึ๊บ ได้ตรงนี้มาอีกนะครับ อ้าว อันนี้ไม่เพิ่มละ อ่ะ เพิ่มมาอีก สองหมื่น อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ หมายความว่าทุกสี่เลเวลมันจะเพิ่ม สองหมื่น นะ ในส่วนของค่าพลังนะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็เอาไปทำตามได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวละครผู้ชายหลอดมันยาวกว่าแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องไปโฟกัสในการอัพมันมาก แต่ถ้าเกิดคุณอัพได้ คุณอัพไปเจ็ดได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าเห็นไหม เพิ่มน้อยเอง ผู้หญิงมันเพิ่มตั้งเท่าไหร่เนี่ย แปดหมื่น นะครับ อ่า ตอนนี้ก็อัพอีกเหมือนเดิม สี่ปุ๊บ หยุด เอาเลย <laughs> โถ่เอ้ย เปลืองด้วยเลยนะครับ อ่า นี่ก็สี่เหมือนกัน อ่า อันนี้ก็สี่เหมือนกัน อ่ะโอเค เริ่มคล่อง เริ่มคล่อง <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีทำง่ายๆเห็นไหมพลังเป็นสี่แสนแล้ว และแน่นอนว่าแคปมันกำหนดไว้ที่เจ็ดแสนนะครับ หมายความว่าตอนนี้มันยังไม่พอ แล้วทำทำไงมันพอแล้วครับพี่ ก็ คุณเห็นไอ้นี่ไหม คุณเห็นในส่วนบอกรักไหม สำหรับใครที่เคยเล่นลอตเตอรี่หรืออะไรไว้เนี่ย แน่นอนครับว่ามันได้ใช้วันนี้นะครับ มันได้ใช้วันนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูพลังก่อน เดี๋ยวผมมั่ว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 ซั่วรั่วเต่งอีก อ่าสี่แสนใช่ไหมสี่แสนหนึ่งหมื่นเดี๋ยวผมลองส่งให้กับคู่รักดูนะ คู่รักเอาไปเลยนะครับจรวดหนึ่งสองสามสี่เอาไปอัพทีหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยโหมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทำบ้าอะไรล่ะ จะกดรัวๆซะหน่อย อ่ะ เดี๋ยวดูเพิ่มไหมสี่หนึ่งสี่ยังไง สรุปไม่เกี่ยวนะ เหมือนจะไม่เกี่ยว โอ้ ถ้างั้นดันพลังยากกันเนี่ยอันเนี้ย <coughs> แปลว่าอันนี้ดันพลังค่อนข้างที่จะยากเลย ถ้าไม่เอาไอ้ตัวนี้มานะครับ ถ้าไม่เอาตัวนี้มานี่ดันพลังยากยากจัด เออ แล้วอย่างนี้เพื่อนๆจะติดอันดับกันได้ยังไงวะแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อน โอ้โห ยากอะ่ะ ผมพูดกันตรงๆแล้วมันยากจริงนะอันเนี้ย ไม่ไม่ได้แบบอันนี้เลย ไม่ได้แบบ acting เลย ยากจริง ปวดเทศเลยวะนี่อ่าเดี๋ยวดูนี่ก่อนเลเวลเจ็ดมันเพิ่มมาเจ็ดหมื่นใช่ไหมเดี๋ยวดูดูนี้ก่อนอ่ะไปดูกันสี่หนึ่งสี่นะปึ๊บเป็นเท่าไหร่อุ้ยอันนี้เพิ่มเยอะอันนี้เพิ่มเยอะแต่ว่าต้องต้องไม่ลืมนะครับว่าเมื่อกี้ผมเหมาแพ็คสามพันกว่าเพชรมาใช่ไหมเหมาเพชรมาเลยอ่ะเพื่อมาดันดันพลังอ่ะหมายความว่าถ้าเกิดใครไม่มีของเลยอ่ะกิจนี้คุณอาจจะต้องข้ามไปก่อนกิจนี้คุณอาจจะต้องข้ามไปเลยนะเออกิจนี้คุณอาจจะต้องข้ามไปเลยนะครับเห็นไหมของรางวัลตัวนี้คือแม่งมีแค่อันนี้เท่านั้นเลยอะครับเอามาแล้วปลดพลังอะ คือตอนนี้ผมผมอาจจะไม่แนะนำให้คุณแบบอัพ baby ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอัพไปแล้วอันดับคุณไม่ได้ขึ้นมันเช่น สมมติว่าผมอยู่อันดับสี่ถูกไหม แล้วคุณคุณคิดว่ายังไงคุณก็อัพไม่ถึงเจ็ดแสนอะคือคุณไม่ต้องอัพเลย คุณก็เอาแค่สี่แสนอันดับสี่นี่แหละอะไรประมาณนี้ อ่าแต่เดี๋ยวผมมาขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ผมขึ้นไปอยู่แล้ว อันนี้บอกเฉยๆว่ามันไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดคุณไม่สามารถทำถึง cap ที่มันกำหนดได้อะครับ ในส่วนของ baby นะครับ ถือว่ายากมากอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราอัพอันนี้อีกสักสองเวลโอ้โหจะแพงอันเนี้ย ผมว่าไปอัพไปอัพตัวเด็กตัวเนี้ยคุ้มกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ตัวนี้ด้วยถูกไหม เราก็ต้องเก็บไว้อัพ skill ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้อัพ skill ตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวว่ากัน เพราะฉะนั้นไอ้สามร้อยนี้จะเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะในส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับของขวัญมั่นนี่เกี่ยวกับ baby ไหมไม่เกี่ยว baby เนี่ยจะมีในส่วนของเอ่อ ตรงนี้อย่างเดียวเลย เออ ตรงนี้อย่างเดียวเลย เมื่อกี้ไปบอกรักก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมพรดาวก็ไม่เกี่ยว ซึ่ง ผมขอดูอันนี้ก่อนนะ ถ้าเราจัดงานแต่งเพิ่มมันจะได้อะไรเกี่ยว baby เพิ่มไหมไม่มีนะครับ ไม่มีนะ หมายความว่าไม่มีอะไรนะครับ หมดแล้วครับกิจ baby ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรเพิ่มแล้วมันทำได้แค่นี้จริงๆนะครับเว้นแต่ว่าคุณจะต้องเติมเงินเพื่อซัดไอตัว baby ตัวนี้มาเพื่อเล่นกิจและแน่นอนว่าถ้าเกิดเซิร์ฟคุณตึงเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากที่คุณอาจจะโดน เขาปาดหรืออาจจะแพ้คะแนนอยู่หน่อยนึง มันก็มีความเสี่ยงสูงอย่างก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับกิจนี้นะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ในเรื่องของชาร์ตก็ประมาณนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์จาก อี พี ที่แล้วก่อนนะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งถามว่าฮีโร่ใหม่ฟาโรทำไมพี่ได้มาจากไหนครับอ๋อเป็นกิจเติมเงินครับผมนะครับคอมเมนต์ที่สองนะครับเล่นพระสัตเทพตัวไหนดีครับสัตเทพอ่ะผมว่ามันใช้ตามสถานการณ์ดีกว่าเช่น บางทีอย่างที่ผมบอกไปครับว่าคุณต้องการดันด่านหรืออะไรพวกเนี้ยคุณก็อาจจะต้องเลือกตัวที่มันแบบ ใช้ skill แบบ เหมาะๆหน่อย อย่างเช่น อืมผมดูก่อนตรงไหนได้บ้าง ดู skill ตรงไหนนะ อ่าเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยมันมี ภูมิคุ้มกันตายอ่ะเห็นไหม มันมีภูมิคุ้มกันตายอะครับ ต้านตายต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมส่วนอันเนี้ย ก็จะเป็นทำ damage max เอช พี อันนี้คือคุณต้องเลือกใช้นะแต่ว่าคุณต้องใส่ครบเซตก่อนนะถ้าคุณไม่ถึงเซตเนี้ยคุณต้องอ่าน skill ของคุณนะครับว่า skill มันมีอะไรบ้างนะครับในตรงส่วนนี้ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ตัวสีส้มควรอัพกระจายกระจายไปปะครับหรือมีตัวไหนดีสุดสำหรับคนไม่มีชมพู อันนี้ถ้าพูดถึงวันที่ สิบห้าใช่ไหม อ่าต้องอัพกระจายครับต้องอัพกระจายต้องอัพกระจาย ไอชาร์จเบบีนี้ต้องอัพกระจายนะครับผม อย่าไปอัพอันเดียวนะ อย่างที่ผมทำเมื่อกี้เลยอย่างที่ผมทำเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะกระจายไป นะครับ ขอสูตรแปลธาตุขั้นสูงหน่อยเอออันนี้ผมยังไม่ทำเลย ในเรื่องของสูตรนะครับ <laughs> อาจจะต้องรอกันไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ชัวร์ครับว่าเราสามารถใช้อะไร craft ได้บ้างแต่ว่าสิ่งแรกที่เรารู้ครับว่าเราจะต้องส่งของในเรื่องของ quest ลาดตระเวนตอนเที่ยงนะครับเพื่อที่จะได้ในส่วนของวัตถุดิบมานะครับเพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่จะหาจากตรงนั้นได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ทำยังไงให้มันได้นะครับนี่แหละครับคือคำตอบว่าคุณต้องไปลง quest ตอนเที่ยงด้วยนะครับ